การละเล่นพื้นบ้านไทย ม้าก้านกล้วย เป็นอีกหนึ่งของการละเล่นที่แสดงถึงภูมิปัญญาของคนไทยเลยทีเดียว เพราะในสมัยก่อนแทบจะทุกบ้านจะปลูกต้นกล้วยไว้ทั้งนั้น ดังนั้นต้นกล้วยจึงนำมาประยุกต์เป็นของเล่นให้เด็กๆได้อย่างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะม้าก้านกล้วยดูเหมือนจะถูกอกอกถูกใจเด็กชายวัยซนมากที่สุด เพราะเด็กๆจะนำก้านกล้วยมาขี่เป็นม้าเพื่อแข่งขันกัน หรือทำเป็นดาบรบกันก็ได้ วิธีการทำม้าก้านกล้วยก็ไม่ยาก เลือกตัดใบกล้วยออกมาแล้วเอามีดเลาะใบกล้วยออก แต่เหลือไว้ที่ปลายเล็กน้อยให้เป็นหางม้า เอามีดผ่านแฉลบด้านข้างก้านกล้วยตรงโคนบางๆ เพื่อทำเป็นหูม้าแล้วหักก้านกล้วยตรงโคนหูม้าออก จากนั้นก็นำแขนง